พ่อจากไปต้องดูแลกันเอง 5 ทายาทดาวร้ายเกชาเปลี่ยนวิถี ต้องสูญเสียพ่อและแม่ในปีเดียวกัน เกชา เปลี่ยนวิถี 1 เมษายน พุทธศักราช 2469 ถึง 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 นักแสดงอาวุโสมีชื่อเสียงเป็นที่จดจำจากบทเจ้าพ่อจากภาพยนตร์เรื่อง เพชรตัดเพชร และรับบทผู้ร้ายมาตลอดชีวิตการแสดงด้านการสมรส เกชาเคยสมรสมาแล้ว 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 นางรื่นเปลี่ยนวิถี ครั้งที่ 2 นางอนงค์เปลี่ยนวิถี ด้านครอบครัว เกชามีลูกด้วยกันทั้งหมด 5 คนได้แก่ นาตาชาเปลี่ยนวิถี นางแบบสาวชื่อดัง เรชาเปลี่ยนวิถี เดชาเปลี่ยนวิถี เมชาเปลี่ยนวิถี ศรีสกุลนีมาชื่อนอกสมรส หลังจากคุณพ่อนักแสดงดาวร้ายรุ่นใหญ่ชื่อดังในอดีต เกชา เปลี่ยนวิถีจากไปอย่างสงบในวัย 95 ปี หลังเข้ารับการรักษาตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมและเสียในเวลาต่อมา ล่าสุดลูกสาวคนสวยอดีตนางแบบซุปเปอร์โมเดลชื่อดัง นาตาชาเปลี่ยนวิถี ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวรำลึกถึงคุณพ่อครั้งแรก โดยการออกมาโพสต์รูปเมื่อครั้งที่ยังเป็นหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยว ขณะกำลังเต้นรำอยู่อย่างมีความสุข พร้อมเพลงบรรเลง โดยปราศจากแคปชั่นใดๆ แต่ทำเอาฟังแล้วเศร้าใจไปด้วย งานนี้ทำเอาเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการบันเทิงรวมทั้งชาวเน็ตต่างเข้ามาให้กำลังใจสาวนาตาชาอย่างท่วมท้น อาทิ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ พี่แอนนาขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งในการจากไปของคุณพ่อนะจ๊ะ เป็นต้น นาตาชาเปลี่ยนวิถี เผยคุณพ่อเกชาจากไปด้วยความชราอายุ 95 ปี เผยนำร่างป๋าไปไว้ที่ราชบุรี ตามที่ป๋าบอกไว้ ป๋าอยู่โรงพยาบาลเกือบ 2 อาทิตย์ เข้าโรงพยาบาลเมื่อวันอังคารที่ 13 กรกฎาคม แต่ได้รับการรักษาแล้วให้ยาทั้งหมดแล้ว จนดีหมดหายไปไม่เหนื่อยไม่หอบ คุณหมอเตรียมให้กลับบ้านแล้ว แต่อยู่ดีๆเมื่อคืนอ่อนแรงไปเอง คุณหมอบอกว่าน่าจะมาจากวัยชราตามอายุไข ป๋าอายุ 95 ปีแล้ว เกชา เปลี่ยนวิถีเริ่มชีวิตการแสดงตั้งแต่ประมาณพุทธศักราช 2498 โดยรับบทพระเอกในภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงคือเรื่อง ภัยกว้าง 2499 ของละโวภาพยนตร์ และประสบปัญหาส่วนตัวจึงหายหน้าไปจากวงการบันเทิงระยะหนึ่ง ต่อมาได้รับการชักชวนจากปริญญาทัศนียกุล ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เพชรตัดเพชร ให้มารับบทนำเป็นหัวหน้าฝ่ายผู้ร้าย นำแสดงประกบคู่กับดารานำชื่อดังแห่งยุค มิตรชัยบัญชา ลือชัยนฤนาถ และเพชรราชวราช เกชาหวนกลับมารับงานแสดงอีกครั้งในภาพยนตร์เรื่อง ห้าแพร่ง พุทธศักราช 2552 ของ GTS ตอนห้องเตียงรวม แสดงเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาล เตียงข้างเคียงกับแดนวรเวชดานุวงศ์